สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ตอนนี้ผมอยู่ที่ payaq gallery ครับ เป็นทั้ง ดูงานศิลปะ เป็นทั้ง ร้านเครื่องดื่มนะครับ เป็นทั้งบาร์ด้วยนะครับ ผมเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง ห้าทุ่มครับปิดเปิดทุกวันครับ ยกเว้นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์จะปิดนะครับผม โอเค เข้ามาในบ้านเลยครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็เป็นลานหนังเสือนะครับผม เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ ลานหนังเสือเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็ บ้านสวยมากนะ ใช่ครับ เนี่ยครับ payaq gallery เนี่ยยืนมุมไหนครับถึงจะได้พอดี <laughs> ยากมาก นี่ครับ ด้านในครับพยัคฆ์พาณิชย์หรือพยัคฆ์ช็อป นะครับแล้วก็จะมีรูปภาพอะไรเงี้ยแล้วมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแกลเลอรี่ชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองนะครับ จะเป็นภาพวาด นะครับ โอเค ร้านนี้ เหมือนมีร้านเครื่องดื่มด้วยนะ ข้างๆมีบ้านคนด้วยนะครับ
Dekat Thailand ni, weh bro, kalau kat Bangkok babi bang.
โอ้สวยมากๆ
Dah macam U S lah bang. Orang-orang U S pun datang sini.
มีงานศิลปะ
Yang mana kita terkenal-terkenal lah, macam uh,
เนี่ยครับมุมนี้ครับสวยมาก
yang cookies, yang Doja lah, apa benda tu semua.
แล้วตอนนี้พิเศษครับ
Dengan diorang seorang.
นอกจากจะ ห้องน้ำด้านนี้นะแล้วก็ไปด้านใน ตอนนี้ยังมีงานศิลปะพิเศษก็คือ เอเชียนฟุตซอล สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ
Diorang ni bang,
เอ เอฟ ซี สองพันยี่สิบสี่ รามาชนะ เพราะว่าตัวมัสคอตของเราที่เราออกแบบมาตรงนี้ชื่อว่ารามาชนะครับ
Diorang ni sebabkan spend kuat sangat.
รามาชนะก็คล้ายๆกับเรามาชนะอะไรอย่างเงี้ย
Tester bang.
นะครับผม ถ้าสนใจเราก็แวะเวียนมากันได้ครับที่นี่ครับ payaq gallery สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ